แจ้งข้อหาสี่โจวัดม่วงอ่วมสามข้อหาสี่โจวัดม่วง รุมบาสมือมีด ค้านประกันตัว บุกค้นชุมชนไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย หลังจากที่ในโลกออนไลน์ เด็กวัดม่วงได้มีการโพสต์ข้อความข่มขู่ บาสมือมีด หนุ่มลุยเดี่ยวสู้หนึ่งต่อหก ล่าตัวเพื่อล้างแค้น เมื่อเช้ามืดวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ตำรวจสน.เพชรเกษม นำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในชุมชนวัดม่วง แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ตำรวจสืบสวนสน.เพชรเกษม ร่วมกับตำรวจสืบสวนนครบาลเก้า พร้อมด้วยตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนที่กำลังและหมายค้นของศาลอาญาธนบุรี เข้าตรวจค้นบ้านพักในชุมชนวัดม่วง รวม เก้า จุด สิบสาม เป้าหมาย หลังจากพบว่ามีการโพสต์ข้อความข่มขู่ในสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับกรณีนายณัฐวัฒน์ พึ่งฤกษ์ดี หรือบาสมือมีดที่ก่อเหตุจนมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นเสียชีวิตสองราย บริเวณหน้าบ้านพักในหมู่บ้านสุขสันต์หก โดยพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยว่า หลังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ตรวจสอบกลุ่มที่โพสต์ข้อความดังกล่าวว่ามีจริงหรือไม่ โดยแบ่งเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มนายณัฐวุฒิผู้ก่อเหตุ กลุ่มคู่กรณีทั้งหกคน และกลุ่มที่โพสต์สร้างสถานการณ์โดยจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ส่วนผู้ที่โพสต์ข้อความยังไม่พบ แต่ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนต่อ จากการตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ที่มีการโพสต์ข้อความข่มขู่กันไปมา จำนวนกว่า ยี่สิบ เพจ ไม่พบว่าเป็นของคนในชุมชนวัดม่วง ซึ่งทางพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึง ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเปิดเผยว่า สี่โจวัดม่วงที่ถูกดำเนินคดี ขณะพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกาย ร่วมกันบุกรุกเคหสถาน และร่วมกันขู่เข็น และนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาธนบุรี ฝากขังผลัดแรก พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว ส่วนคู่กรณีทั้งสองฝ่าย หากเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย สามารถร้องขอให้ตำรวจไปดูแลความปลอดภัยได้ พร้อมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนของนายณัฐวุฒิขณะนี้ตำรวจยังมีประเด็นที่จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ขณะนี้ยังรอการติดต่อจากทนายความ เพื่อนำตัวมาสอบปากคำ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว